List กับ Blacklist ของตัว Web Application Firewall ซึ่งหลักการของ Web Application Firewall คือ ผู้ดูแลระบบเราเขาจะต้อง ตั้งค่าคือในการที่จะกลั่นกรองตัว request เข้ามาในการที่จะ ถ้าสมมติว่าตัวไหนที่มี whitelist ก็เราไม่เข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ได้ หรือถ้าตัวไหนที่เป็น blacklist ก็ทำการ deny ไปนะครับก็ ไม่ให้เข้าถึง เซิร์ฟเวอร์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คือเราเราจะหาตรงกลางไม่ได้เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นถ้าสมมติว่าเราไปตั้ง rule ที่เป็น เยอะเกินไปเนี่ยครับก็ถือว่าเป็น over reject ครับแต่ว่าทาง rule ที่กลั่นกรองนะครับไม่ไม่ไม่พอดีก็จะเป็น over access ทำให้ตัว ที่ request เข้ามาเนี่ยเข้าสู่ตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ก็ ก็อาจจะมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะโดนโจมตีจากแฮกเกอร์ในการที่จะดูข้อมูล ทำไว้เนี่ยครับ ก็ สำหรับโมเดล และหลักการที่ทาง นักวิจัยใช้เนี่ย การวิจัยคือคือจะมี อยู่สามโมเดลที่เขากล่าวครับก็เป็น โมเดลแรกครับเป็นตัว word embedding ครับซึ่งตัวนี้คือเข้าใจได้ว่าเขาน่าจะ นำเจ้า word embedding ครับ เอามาใช้กับตัว ยู อาร์ แอล ที่ request เข้ามาครับเพื่อพิจารณา แยกว่ามี word มีคำไหนที่ ที่เป็นคำที่ ต้อง พิจารณาในการที่จะ detect หรือ protect ตัว ภัยคุกคามแล้วก็ จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เป็น ใช้ในการ แยกจาก word ให้เป็นตัว matrix ครับซึ่งเขาใช้ตัว word vec นะครับในการที่จะ ใช้กับในงานนี้นะครับโดยการเจ้า word to vec เนี่ยเขา เหมือนเหมือนก็ค่อนข้างที่จะ หลักการของ เอ็ม แอล ครับก็เมื่อเมื่อเป็นเวกเตอร์แล้วครับเขาก็จะพิจารณา ตัว word ก่อนหน้าและข้างหลังของ word ตัวนี้เพื่อที่จะ ตีความครับว่าตัวนี้เป็น ลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ สองครับก็ ที่เขาใช้นี่จะเป็น ตัวของ classification ในการเป็นตัว binary classification แรก ซึ่ง ก็หลักการแนวเนี่ยที่เขาใช้มาคือเป็น random forest ที่ เขาให้ว่า เจ้า random forest ในการโมเดลของ random forest ในการ จำแนก ตัว request ที่ปลอดภัยหรือ request ที่ตีความว่าเป็น attacking มานะครับ โดยการที่ว่าเขาก็บอกว่าเป็นจะมีตัวอื่นที่ใช้ได้เช่นกัน เช่น Carrier Boosting แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเขาบอกว่าเขาเลือกใช้เนี่ยเพราะว่า speed ในการที่จะจำแนกซึ่ง Random Forest เนี่ยเขาบอกว่าเร็วที่สุดในการที่จะของตัว learning speed นะครับสุดท้ายแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เขา cross distribution ตัวเจ้า data set ซี เอส ไอ ซี สองพันสิบครับ ซึ่งเจ้า data set ของตัวนี้ครับ คือตั้งใจหลายคนใช้ว่าเหมือนเป็นตัว data set ที่รวมในการโจมตีกับตัว normal action ก็ไม่มีอะไรไว้ว่าเขาก็แสดงให้เห็นครับว่าตัว บี เอส ค่าความแม่นยำก็ความเที่ยงค่าวัดก็ใกล้กับแสดงครับสุดท้ายครับโมเดลที่เขาใช้ก็คือเป็นตัวเจ้า auto encoder ครับอันนี้จะเป็น deep learning ครับ ซึ่งเป็น neural network ในการที่จะพิจารณาจำแนกในการเขาเรียกว่าอะไรของตัวที่ whitelist เขาครับ ซึ่งหลักการของเจ้า auto encoder เนี่ยคือลองไปศึกษาเพิ่มเติมในใน paper ที่เราอาจจะก็คือเหมือนประมาณว่าเมื่อให้ input เข้าไป แล้วก็ให้ตัวเจ้าประมาณนี้ว่าตอนนี้คือในตู้กับตัวตรงกลางคือ model representation ก็จะมีข้อมูลสุดท้ายแล้ว เมื่อ learning เข้าไป คือ output กับ input จะต้องออกมาที่จะเหมือนกัน ทีนี้คือหลักการก็คือเขาจะไม่ไม่ไม่เหมือนไม่ศูนย์กับหนึ่งครับ ตัวนี้เขาจะมา มากรองเจ้า whitelist หมายว่าหาก request มาเป็นตัวที่เป็นเป็นเป็นตามที่ต้องการก็คือให้ตีเนี่ยครับว่าหากไม่ใช่ก็คือตีเป็น blacklist อันนี้ก็คือเขาใช้ตัวเจ้า Auto Encoder ครับในการที่จะเอามาใช้ในงานนี้ครับ ทีนี้ส่วน หลังจากที่เขาทำการทดลองก็การที่โจมตีของเขาครับ ก็จะมีด้วยด้วยได้ผมแน่นะครับ ตัวการโจมตีเว็บแอปครับ ก็จะมีด้วยการไหลครับทีนี้ในตัว Data Set นะครับ ก็จะมีสามกลุ่มครับ ก็จะมีพวก เอส คิว แอล injection พี เอช พี injection ก็ cross site script ครับหลังจากที่เขาได้ทำการทดลองก็เป็นที่น่าพอใจครับ เพราะว่าเมื่อเขาเปรียบเทียบค่าความแม่นยำค่าความเที่ยงก็เปรียบเทียบกับแอปพลิเคชันปัจจุบัน ก็ก็ให้ที่สูงกว่า นะครับใน ในในเป็นส่วนใหญ่ครับก็เขาก็ตีความว่า ผลการทดลอง เขาเนี่ย แสดงถึงประสิทธิภาพการใช้ตัวเจ้า เอ็ม แอล แล้วก็ตัว Deep ที่เป็น Auto Encoder เข้ามาในการที่จะพิจารณาเพิ่มประสิทธิภาพตัว Web Application Firewall การที่จะ จูนตัวเจ้าเจ้า Blacklist Whitelist ก็ให้ผลน่าสนใจ อันนี้ก็อันนี้ไปหาเพิ่มเติมว่าใส่อยู่แบบว่าตัว precision ของเขาคือ ก็ precision ก็คือเป็นค่าความเที่ยงครับก็ตัวออกค่าความแม่นยำจะเห็นว่าในรูปนี้ก็เขา ได้อธิบายได้ชัดเจนว่า ถ้า ความเที่ยงตรงก็คือถ้าเราดูปืนเที่ยงตรงก็คือเป็นกล่อง แต่ว่าอาจจะไม่เข้าเป้าก็คือ แต่ถ้ารูปที่สองตัว ก็จะเห็นได้ว่าที่เป็นความเที่ยงตรงสูงความแม่นยำสูงเข้าเป้า แล้วก็ ออกสูงครับส่วน รูปข้างล่างซ้ายมือจะเห็นว่าอันนี้ก็คือไม่เกาะก็คือเป็นยิงไม่เข้าเป้า กระจัดกระจาย ส่วน รูปข้างล่าง ก็จะเห็นว่าอันนี้คือเข้าเป้าอยู่ครับแต่ว่าความ เที่ยงอาจจะไม่สูงว่าไม่ได้เกาะ สุดท้ายครับคืองานวิจัยนี้เขาบอกว่า conclusion บอกว่า เป็นงานวิจัยที่สนับสนุนแนวทางการสร้าง blacklist whitelist ของตัวเจ้า Web Application Firewall ใช้ Machine Learning ก็คือ โดยสรุปรวมๆแล้วครับว่าการใช้ Machine Learning เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเจ้า Web App เอ้ย Web Application Firewall ในใช้หลักการตัว เอ็ม แอล ก็ Deep Learning การที่จะ ป้องกันเป็นความใส่เออซึ่งใช้ตัวเจ้า Dataset ซี เอส ไอ ซี สองพันสี่ ซึ่ง หลาย ๆ ท่านอาจจะ ไปทาง ใช้ Machine Learning หรือ Deep Learning ว่าเว็บ Kaggle หน่อยก็จะมี Dataset ให้ลองเล่นพวกผมก็พยายามลองเล่นว่า พยายามทำความเข้าใจตัวโมเดลกับตัว Python เนี่ยเพื่อที่จะ เอามาใช้ในงาน ก็ สำหรับผมผมก็ มี หลังจากที่ไปศึกษา paper มาก็มี เรื่องสรุปเรียนให้มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ